เป็นนครอสุรีมีนานแล้ว ลงกา ใช้แทนแก้วเจรไนใส่หัวแหวน ลงยา เท้าเธออาบน้ำล้างแขนแมน ลงสง อยากเหลือแสนไม่มีให้คงตายเอ่ย ลงแดง ลงกา ลงยา ลงสง ลงแดง สวัสดีครับ วันนี้โจ๊กปริศนาพนัสนิคมปี 2529 ขอนำเสนอ แบบพ้องคำหน้า แบบพ้องคำหน้า คือโจ๊กที่ทายออกมาแล้วธงจะเป็นสองคำหรือสองพยางค์ขึ้นไป มีคำหน้าเหมือนกันทั้งชุด ไม่จำเป็นต้องมีจำนวนคำเท่ากันทุกแถว แต่ถ้าจะให้เกิดความไพเราะในการทายและเป็นระเบียบแน่นอน ก็น่าจะมีจำนวนคำหรือพยางค์เท่ากันทุกบรรทัด เช่น เป็นองค์อัครชายาราม สีดา เป็นนามคชสารโบราณว่า สีดอ เป็นเขตอารามตามวัดวา สีมา เป็นเครื่องทาไม่ชัดไม่เจนคม สีมอ สีดา สีดอ สีมา สีมอ รับคำทำทันทีไม่มียั้งปฏิบัติ ใช้กำลังปรับปรุงบำรุงด้าว ปฏิวัติ รักใคร่ได้กันมันถึงคราว ปฏิพัทธ์ สองเจ้าสองเมืองขัดเคืองกัน ปฏิปักษ์ ปฏิบัติ ปฏิวัติ ปฏิพัทธ์ ปฏิปักษ์ เมตตาหาให้ได้ช่วยเหลือ อาลี อยู่เมื่อคราบวชสวดมนต์ท่อง อาราม เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายหลายทำนอง อารมณ์ ครูของพุทธองค์ทรงเล่าเรียน อาลาน อาลี อาราม อารมณ์ อาลาน นคราว่าบ้านเมืองใหญ่น้อย บุรี เสพติดรสอร่อยวางท่าเก๋ บุหรี่ โชหางนกไก่ใช่ทั้งเพ บุหลง ขึ้นเพขอบฟ้าคราค่ำคืน บุหลัน บุรี บุหรี่ บุหลง บุหลัน อยู่บ้านเคล้าขาน่าดูนัก แมวเหมียว อยู่พนาก็จักมีพิษสง แมวป่า พิษร้ายให้ห่างในกลางดง แมวเซา ค่ำลงออกเที่ยวเพราะเปลี่ยวใจ แมวคราว แมวเหมียว แมวป่า แมวเซา แมวคราว เป็นนครอสุรีมีนานแล้ว ลงกา ใช้แทนแก้วเจียระไนใส่หัวแหวน ลงยา เท้าเธออาบน้ำล้างแขนแมน ลงสง อยากเหลือแสนไม่มีให้คงตายเอ่ย ลงแดง ลงกา ลงยา ลงสง ลงแดง คิ้วเอ๋ยคิ้วโก่ง ขนง เป็นระโยงแยกไปหลายสาขา แขนง อร่อยลิ้น หวานดีมีราคา ขนม เป็นเคหาน้อยๆคอยระวัง ขนำ เป็นพฤกษ์ให้ผลยนน่าเกลียด ขนุน งานละเอียดเก็บภาษีมีที่ตั้ง ขนอน ม้วนหางคลายออกบอกหรือยัง ขนด มีมากจังสวนแห่งนี้พื้นที่เอ่ย ขนัด ขนง ขแหนง ขนม ขนำ ขนุน ขนอน ขนด ขนัด ทวิชาติชนชอบเลี้ยงแกงกิน พิราบ เมเมเคยได้ยินบ่อยครั้ง พิโรธ แสดงท่าผันผินเก็บกด พิรุธ อเซาะเพราะบ่อยครั้งคอยตั้งอ้อนวอน พิไล พิราบ พิโรธ พิรุธ พิไล เป็นยักษ์ผู้น้อยคอยรับใช้ นนทุก เป็นไม้เป็นช่องของเขตขัน นนทรี เป็นแม่ของเรากล่าวถึงกัน นนทลี เป็นจังหวัด นั้นด้านเหนือกลุ่ม นนทบุรี นนทุกนนทรี นนทลี นนทบุรี ผู้ก่อกำเนิดให้ริงชาญสวาหะ เป็นผัวของนงครานนิ่มน้องสวามี ริงกินหรือคนทานนั่นแน่ สวาปาม คำกล่าวต้อนรับต้องเป็นถ้อยสนอหูสวาคต สวาหะสวามีสวาปามสวาคต ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับตอนต่อไปโจ๊กปริศนาพนัสนิคมจะนำเสนอแบบอะไรนั้นติดตามไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ จากหนังสือ ทายโจ๊กของอาจารย์สมดุลธรรมเนานะฮะเล่มนี้ผมได้มาจากงานประจำปีจังหวัดชลบุรีปี 2529 นะครับสมัยนั้นผมก็เล่นตะกร้อลอดห่วงแล้วนะครับก็เดินเที่ยวงานแล้วก็ไปอยู่ ไปเดินไปที่ซุ้มของอำเภอพนัสนิคม เป็นเวทีใหญ่ๆนะครับเขาก็จะมีทายโจ๊กกันนะครับผมซื้อ เล่มนี้ นะครับ เมื่อประมาณ 37 ปีที่แล้วนะครับ ผมมีหนังสือของอาจารย์สมดุลเนี่ย4เล่มด้วยกัน นะครับเล่มนี้ก็ปี 2531 นะครับก็ซื้อที่งานประจำปีเหมือนกันนะครับในปีนั้นนะครับเล่มนี้นะครับต่อไปก็เป็นเล่ม ปี 2546 ซึ่งผมขอถ่ายเอกสารมาจากอาจารย์สมดุลธรรมเนานะครับ ผมไม่มีเล่มนี้นะครับแต่ได้เพิ่มมาเมื่อสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับเนื้อหาของเล่มปี 46 เนี่ยก็จะใกล้เคียงกับ ปี 31 นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นบทสรุปเลย ทั้งหมดเลยเป็นโจ๊กปริศนาพนัสนิคมและชลบุรีนะครับมีด้วยกัน 11 แบบ 19 อย่าง แต่เราจะนำเสนอแบบง่ายๆนะครับก็คือ 19 อย่างนะครับโจ๊กปริศนาเล่มนี้นะปี 2552
homelandchonburi.com ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandchonburi.com และ www.chonproperty.com